ก็น่ะมาดูมีโอกาสอะไรเงี้ย
มาส่งคนกลับบ้านครับวันนี้ <laughs> คนมาตีตีตั๋วมารอบเดียวครับ พอมาปุ๊บก็ซื้อตั๋วกลับเลย
แต่ปัญญาชนเนี่ยไปทางเดียวกันหมด
สี่ห้าหกนู่นเลยฟ้าโชคดี เออ โชคดี
โอ้คนบนรถก็แน่นพอสมควรเลยนะเนี่ย คนขากลับนี่เยอะกว่าเมื่อเช้าที่ผมมามารับน้องชายซะอีกครับ
อ๋ออย่างเงี้ยเลย
นี่ก็เป็นผู้คนที่ กลับพร้อมรถขบวนนี้ฮะคนเยอะแยะมากมาย เยอะจริงๆครับ ไม่เคยเห็นอย่างนี้มา สามสี่ปีแล้ว เยอะเท่ากับคนที่รอรถที่หัวลำโพงเลยครับ
ตู้หกอยู่ไหน อ๋อ ตู้หกข้างหน้านี่ ไหนวะตานุอ่ะ เอ้ย โชคดี